ไม่เคยไลฟ์ YouTube เลย ไม่ใช่ไม่ได้ไลฟ์ YouTube นานแล้ว
ขออนุญาตนั่งหลับแป๊บนึง
ถามเรื่องส้มตำได้ไหมวันเนี้ย
มีค่ะ
ฮะ
จัดไปจ้า
ใครจะกินส้มตำ
เออส้มตำให้หลังบ้านเมื่อกี้จ้า
บอ
บ่มีจ้า มีแต่หลังบ้านนี่ละจ้า
บอ นานๆทีเราเจอกัน
ป๊าดเบิ่งมีคนลงคอมเมนต์อยู่
เออเหมือนกัน มาเลี้ยงเฟิร์นได้
ตัวจริงไม่สวยว่าสันวะ
อุ้ย
มีคนว่าเหรอ
แรงมากเออ
ว่าผู้ใด
เอ้ย
ได้เลยแม่ได้เลย
ตัวจริง สวยนะ
ว่าผู้ใด
บูบู
โบอ่ะ
ว่าเด็กน้อยมา
แต่อย่าไปด่าอย่าไปด่าปล่อยมันไป
แสดงว่าเป็นนั่นรุ่นยี่บัวเนี่ย
อย่าไปด่า
รุ่นยายบัวอีกแล้ว
ที่ตัวจริงมันอยู่ใส่
มันเคยเห็นหรือเปล่า
เออเอาแบบ เอาเสียงขึ้นด้วยจ้ะ
ยี่บัวกัดเจ็บนะ
อยากเจอแม่ฟาด
ฟาดเหรอ อ๋อ
เออ เออ
อ๋อ
อะไรนะ
สู่แม่
เอาเลย
น้องมานี่ แม่แม่
แต่ก็พูดได้นะ ว่าอดีตอะใช่
อัน
แต่หลังจากมากินในนี่เราก็พูดนะ
มานี่มานี่
คุณจะให้ฉันสวยเหมือนนั่น
ทำอะไรอ่ะ
เหมือนดารา
ย่าอยู่
ฟาด
ก็บ่ได้เลย
ไหมเล่าย่าอยู่ไหมเล่า
ฟาดฟาดจนนี่
ย่าอยู่ใช่ไหม
ฟาดไปเลย
ปาดาไปเลยกูเห็นหนามันต้องบักหลาย
เอา
ด่าซอยก็ได้ปะ
ถ้าเขาถ้าถ้าไลฟ์สดนี้เป็นน้องเฟิร์นไลฟ์แล้วบอกว่าไม่สวยพี่พี่จะบอกเห็นด้วย
อืม
หยอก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 
สรุปสรุปพี่ยุเอาแอคเขาอวตารมาด่า ด่าพี่ยุคืนเด้อเด้อ
มีก็ดีเอาไม่ใช่
เดี๋ยวไปสั่งก่อน
ไปถามยายดาวนะว่าทำยังไง เราเอาไปดัน
ยายดาวลอยเฟียด
เราเอาไปดัน
อีหลีติ
เออเราไปด่ากันยังที่แผง
อีหลีเนี่ย
เออ
อย่าไปเสพมันเดี๋ยวเราไอ้นี่
โอ้
เสียสุขภาพจิต
ไปก่อน ใช่เราเราทำไอ้นี่ของเราเถอะ
จะลืม
เอาอย่างเงี้ย ขออนุญาตขึ้น
ลูกไผ่ขึ้นแล้ว
บอกมาได้แล้ว
ขึ้นรถลูก
อยากฟัง
ลูกไผ่ขออนุญาตขึ้นแล้ว
บ่ต้องสนใจดอก
อยากฟังโบขึ้น เอาดู
นี่สิได้แก้แล้วสิได้ปรับแค่นั้นค่ะ
อ๋อ
โอ้เธอบอกเอาล่างล่างแรกเธอมา
ขอดูหน้าคนบอกว่าตัวจริงไม่สวย
เออ
โอ้ยท้องจัง
มันบอกค่ะ
นั่นแหละ
จอยคอมเมนต์ไปดู
จ้า
ฟาดแม่ฟาด
เอาไปร้านไลฟ์ครับไปร้าน
ฟาดแม่ฟาด
กลัวเบรกกลัวเบรก
คือศูนย์เท่านั้นลูกสะใภ้กู
กำลังอารมณ์ดีอยู่หมดแล้ว บอกปิดไลฟ์มาได้แล้ว
เออ
วิ่งมีแก้มของ
นี่นี่บริฟาดได้เนี่ยบริฟาดได้เนี่ยเบาๆได้เนี่ย
แท็กมันด่า ไอ้น้องเล่นไหมเนี่ย
อุ้ย
For first May, I you only have to do spit test and uh, have
ฮะ
มันฟิล์ม
insurance. You don't need book hotel anything.
แข่งว่า
Thailand.
อะไร
บอกผัวบอกสวยก็พอแล้วค่ะ
เบิ่งคิดแต่แรกกูบ่ให้เบิ่งเลยบ่ยินกูสิให้เบิ่งอยู่
ผู้ใดจะเบิ่งขีดตะแหล่
อันคนคนนี้
มาเบิ่งขีดตะแหล่ข่อยนี่พี่เด้อ
เอ้ายังเครียดอยู่ติน่ะเจ้าว่าจะหาตัวหน่อยขนาดเลยโอ้เพียงเสีย
ไหนอะเม้นไหน
เบิ่งขีดตะแหล่ไม่งี้นี่ไปธรรมศาสตร์เออ
Oh, wow. Yeah.
อ่ะ
You look good this month. thirty-eight now. You too.
อืมเท่าสั่น
Mm.
น่าเอาปลายเขาเนี่ยบอกให้มันแบบมันงอนเขามาคือด่าง
อุ้ยทำไมฉันลั่นจัง
เดี๋ยวเกลียวนะ
อะไรก่อนนะ
เกลียวเกลียว
เกลียวเกลียวได้ด่างอันนี้เขาไม่ได้ซื่อๆเพราะว่าเรามัดผมแล้วมาใส่แซ่บแล้ว
เกลียวกระดาษ
อันนี้มันไปทางไหนวะเนี่ย
อะไรอะ
อันนี้ทำไมมันไม่ออก
มันคือฟิลเตอร์เหรออ๋อนี่ไงคอมเมนต์มาแล้วมีคอมเมนต์ด้วย
อันนี้มันคืออะไรกันเนี่ยออกไปสิเออ